ในพระคัมภีร์กล่าวว่าความรักย่อมผูกพันทุกอย่างให้ถึงซึ่งความสมบูรณ์ โดยความรักของพระเจ้าที่เข้ามาสู่คู่บ่าวสาวจะผูกพันคู่บ่าวสาวให้พบกับชีวิตครอบครัวที่สมบูรณ์ การแต่งงาน พระเจ้าเป็นผู้เริ่มต้น ครั้งแรกของพิธีแต่งงานในโลกพระเจ้าเองก็เป็นผู้เริ่มต้น ในพระธรรมปฐมกาลบทที่สอง พระเจ้าตรัสว่าไม่ควรที่ชายนี้จะอยู่คนเดียว พระเจ้าเห็นดีเห็นชอบว่าชายควรจะมีคู่อุปถัมภ์ของเขา แล้วในพระคัมภีร์ปฐมกาลบทที่สองบอกว่า พระเจ้าจะสร้างคู่อุปถัมภ์ที่เหมาะสมกับเขาขึ้นมา แล้วสิ่งที่พระเจ้าทำในพระคัมภีร์ปฐมกาลบทที่สองตั้งแต่ข้อที่สิบเก้าเป็นต้นไปก็คือว่าพระเจ้าได้สร้างได้บรรดาสัตว์แล้วก็นำบรรดาสัตว์ทั้งหลายมาให้ชายคนนั้น มนุษย์คนแรกของโลก แล้วปรากฏว่าชายคนนั้น ก็ตั้งชื่อสัตว์แต่ละชนิดแต่ละชนิดแต่ละชนิดแต่ไม่มีสัตว์ชนิดใดเลยไม่ว่ามันจะน่ารักสักเพียงไรก็ตามที่เหมาะจะเป็นคู่อุปถัมภ์ของชาย จนกระทั่ง พระเจ้าทรงให้ ชายคนนั้นหลับสนิทแล้วพระองค์ทรงชักซี่โครง ซีกหนึ่งออกจากเขาแล้ว ทำให้เนื้อติดเข้าไปแทนกระดูก แล้วทรง ทำให้ซี่โครงที่ออกมานั้นกลายเป็นหญิงแล้วก็นำมาให้ชายนั้น เมื่อชายคนนั้นเห็น หญิงที่พระเจ้าทรงสร้างจากกระดูกซี่โครงของเขาผู้ชายคนนั้นบอกว่า นี่แน่ กระดูกจากกระดูกของเราเนื้อจากเนื้อของเราเราจะเรียกคนนี้ว่าหญิงเพราะว่าคนนี้ออกมาจากชาย แล้วผู้ชายก็เรียกบอกกับพระเจ้าว่าผมเอาคนนี้นะครับนี่นะครับคือสิ่งที่ผมใฝ่ฝันมานานที่จะเป็นคู่อุปถัมภ์ของผมแล้วพระคัมภีร์กล่าวว่าเพราะเหตุฉะนี้ ชายจึงละบิดามารดาของเขาไปผูกพันกับภรรยาและทั้งสองเป็นเนื้อเดียวกัน ผู้ชายและภรรยาของเขาก็เปลือยกายอยู่ทั้งสองก็ไม่อายกันและกัน วันนี้ผมอยากจะกล่าวให้โอวาทสั้นๆเกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตในหัวข้อ สมการของพระเจ้า สมการของพระเจ้าเป็นดังนี้ หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับหนึ่ง บางคนอาจจะคิดว่าพระเจ้าตกเลขหรือเปล่า หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับหนึ่ง หนึ่งนั้นก็คือสามีอีกหนึ่งก็คือภรรยาและเมื่อมาบวกกันแล้วจะได้หนึ่ง ได้หนึ่งอะไร ในพระคัมภีร์ตอนที่อ่านไปเมื่อสักครู่นี้บอกว่า ไม่ควรที่ชายผู้นี้จะอยู่คนเดียวเราจะสร้างคู่อุปถัมภ์ที่เหมาะสมกับเขาขึ้น หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับหนึ่ง ชายหนึ่งคนผู้หญิงหนึ่งคนบวกกันได้เป็นหนึ่งคู่อุปถัมภ์ คำว่าอุปถัมภ์ในที่นี้ในภาษาเดิมหมายความว่าเป็นผู้ช่วยแต่ผู้ช่วยในที่นี้มีความหมายมากกว่าผู้ช่วยทั่วๆไปลึกซึ้งยิ่งกว่านั้นเป็นความหมายของการที่ ผู้หญิงจะคอยช่วยผู้ชายและผู้ชายจะคอยช่วยผู้หญิง พิธีมงคลสมรส เป็นการประกาศว่าจากนี้ไป ฉันจะคอยช่วยเธอตลอดไป จากนี้ไปผมจะคอยช่วยคุณตลอดไป คู่อุปถัมภ์เป็นเหมือนจิ๊กซอว์ที่พระเจ้า ออกแบบมาพอดีถ้าเคยเล่นต่อจิ๊กซอว์ถ้าเราเอาจิ๊กซอว์อันนึงมาไปต่ออีกอันนึงอันอื่นๆต่อไม่ได้มันมีแค่คู่เดียวของมันเท่านั้นที่ต่อกันได้พอดีฉันใดก็ฉันนั้นพระเจ้าทรงสร้างคู่สามีภรรยาอย่างเหมาะสมลงตัวให้เป็นคู่ที่เข้ากันพอดีเพื่อที่จะเสริมสร้างช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เวลาไปตัดสูท บางทีถ้าเป็นสูทธรรมดาเขาก็ไปซื้อ ซื้อจาก ห้างสรรพสินค้าหรือจากร้านขายเสื้อผ้าแต่ถ้าสูทที่สวยงามเหมาะสมเนี่ยเขาต้องไปตัดแล้วเวลาตัดสูทเนี่ยเขาจะวัดมาอย่างดีแล้วพอตัดออกมามันจะพอดีตัว และ ภรรยาของเราสามีของเราเป็นสูทที่พอดีตัวที่พระเจ้าตรัสมา ให้กับเรา ดังนั้นในความพอดีของสามีหรือภรรยาของคู่สมรสของเรานี้มันก็มีบางอย่างที่ไม่ถูกใจเราด้วยแต่นั่นเหมาะสมแล้วที่พระเจ้าจัดเตรียมให้กับเรา วันนี้ ความรักยังหวานชื่นยังข้าวใหม่ปลามันอะไรก็ดีไปหมดเลยแต่เมื่อวันเวลาผ่านไปอาจจะมีบางอย่างที่ ไม่เคยนึกมาก่อนเลยว่าเธอนิสัยอย่างนี้ด้วยเหรอทำไมตอนเป็นแฟนกันไม่บอกมาล่วงหน้า ไม่เคยนึกมาก่อนเลยทำไมเธอเป็นคนแบบนี้ เราเรียกว่า เป็นแพ็กเกจ เวลาซื้อของเนี่ยสมัยนี้จะมีแพ็กเกจใช่ไหมครับซื้อโปรโมชั่นโทรศัพท์มือถืออะไรจะมีตัวเล็กๆอ่านดีๆนะมีตัวเล็กๆกันด้วย ทำนองเดียวกันเมื่อเราแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้เราแต่งงานกับผู้ชายคนนี้เราไม่สามารถเอาเฉพาะส่วนที่เราชอบเท่านั้น รับเขาเฉพาะส่วนที่ชอบแต่มีบางอย่างที่ไม่ชอบด้วยที่ไม่ค่อยถูกใจเราแต่เป็นแพ็กเกจมาทั้งแพ็กเกจไม่สามารถแยกได้แล้วก็แพ็กเกจนี้ตัดพอดีตัวสำหรับเรา พระเจ้าผู้ทรงทราบทุกสิ่งพระเจ้าผู้ทรงรู้จักเราเป็นอย่างดีจะเตรียมชายคนนี้จะเตรียมหญิงคนนี้ไว้สำหรับเราเป็น คู่ประถมที่ลงตัวที่พอดีที่สุดแล้วดังนั้นให้เรา รับเขาอย่างที่เขาเป็นในอนาคตไม่ว่ามีอะไรที่ไม่ถูกใจกันเกิดขึ้นไม่สบายใจเกิดขึ้นให้เรียนรู้ว่าอ๋อนิสัยของเขาแบบนี้พระเจ้าส่งมาเพื่อให้เรา พัฒนาพัฒนาชีวิตของเราอดทนมากขึ้นให้อภัยมากขึ้นเก่งขึ้นรักเก่งขึ้นขณะเดียวกัน เพราะเขานิสัยแบบนี้แหละจึงต้องส่งคนอย่างเรามาช่วยเขา คือถ้าไปเจอคนอื่นไม่สามารถช่วยเขาให้พัฒนาแก้ไขจุดอ่อนของเขาได้แต่เพราะว่า พระเจ้ารู้ดีว่า คนอย่างเรานี่แหละที่จะช่วยสามีของเราหรือภรรยาของเราปรับปรุงเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ยังเป็นข้อบกพร่องในเขาและพระเจ้าจึงให้เรามาเป็นคู่อุปถัมภ์กัน ดังนั้นหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งคู่อุปถัมภ์ สามีภรรยาคู่นี้เป็นหนึ่งคู่อุปถัมภ์ไม่สามารถแยกออกจากกันได้เป็นหนึ่งเดียวกันในพระเจ้า นอกจากนี้หนึ่งบวกหนึ่ง ยังเป็นหนึ่งครอบครัว สามี ภรรยาหนึ่งบวกหนึ่งบวกกันเป็นหนึ่งครอบครัวไม่ใช่สองครอบครัวเป็นหนึ่งครอบครัว ในปฐมกาลบทที่สองข้อที่ยี่สิบสี่ที่อ่านไปเมื่อสักครู่นี้บอกว่าเพราะฉะนั้นผู้ชายจะละจากบิดามารดาของเขาไปผูกพันอยู่กับภรรยา ไม่ได้หมายความว่าเมื่อเราแต่งงานแล้วเราจะทิ้งพ่อทิ้งแม่ไม่สนใจพ่อแม่ไม่ใช่เป็นเช่นนั้นเพราะว่าในพระคัมภีร์สอนไว้อย่างชัดเจนว่า บุตรต้องเลี้ยงดูเอาใจใส่ให้เกียรติดูแลบิดามารดาตลอดชั่วชีวิตของท่านตลอดไป ดังนั้นในความหมายในข้อนี้จึงไม่ได้หมายความว่าเราจะละทิ้งครอบครัวเดิมคือละทิ้งไม่สนใจพ่อแม่ไม่สนใจปู่ย่าตายายไม่ใช่เรายังคงรักท่านแต่ว่าคราวนี้รักยิ่งกว่าเดิมเมื่อก่อนเรารักคนเดียววันนี้เรามีสามีของเรารักด้วยช่วยกันรักครอบครัวแล้วก็เมื่อก่อนเรารักคนเดียววันนี้เรามีภรรยาที่จะร่วมรักด้วยแต่ความหมายคืออะไรที่ หนึ่งบวกหนึ่งได้หนึ่งครอบครัวความหมายก็คือว่า เมื่อ ทั้งสองคนตัดสินใจแต่งงานกันสร้างครอบครัวใหม่หมายความว่าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ทั้งคู่ต้อง ละทิ้งการพึ่งพาพ่อแม่ มายืนด้วยลำพังของตนเอง ได้เวลาแล้วที่จะเป็นผู้ใหญ่เต็มที่ เราไม่จำเป็นต้องพึ่งพาพ่อแม่ต่อไปเราพึ่งพาพ่อแม่มาตลอดชีวิตแล้วจากนี้ไปเป็นเวลาที่เราจะยืนด้วย กำลังของเราครอบครัวของเราและเราเป็นที่พึ่งให้กับพ่อแม่ และนั่นจะนำความชื่นใจให้กับคุณพ่อคุณแม่โอ้โตสักทีเราไม่ต้องช่วยเขาละแต่เขาต่างหากที่กลับมาเอาใจใส่ดูแลแสดงความกตัญญูต่อเรานี่คือการสร้างครอบครัวใหม่ ดังนั้น จำเป็นอย่างยิ่งที่การสร้างครอบครัวนั้นจะต้องยืนลำพัง หมายความว่ายังไงหมายความว่าจากนี้ไปเนี่ย มีอะไรเนี่ย ต้องปรึกษากัน ผมพบหลายครอบครัว พอแต่งงานกันมีอะไรไปปรึกษาพ่อแม่ไม่ปรึกษาสามีหรือไม่ปรึกษาภรรยา แบบนั้นเนี่ยพอทำไปเป็นระยะเวลาหนึ่งครอบครัวจะร้าวฉานจะแตกร้าวเพราะว่ามันผิดกติกาที่พระเจ้าทรงวางไว้ หนึ่งบวกหนึ่งเป็นหนึ่งครอบครัวเราเป็นครอบครัวใหม่แล้วเราต้องยืนด้วยลำพังของเรา แน่นอนเราสามารถรับคำปรึกษาจากผู้ใหญ่จากคุณพ่อคุณแม่จากปู่ย่าตายายได้แต่การตัดสินใจทั้งหมดนั้นต้องขึ้นอยู่กับสองคนเพราะว่านี่เป็นครอบครัวของเรา ด้วยเหตุนี้จากนี้ไปเราต้องร่วมประคับประคองไม่ว่าอะไรเกิดขึ้น จากนี้ไปเราต้องร่วมรับผิดชอบ พอมาแต่งงานจะมีบางอย่างเกิดขึ้นผมเคยแต่งงานมานะฮะแล้วก็เป็นเวลานานจนทุกวันนี้ยังมีครอบครัวที่มีความสุขแต่เราจะพบสิ่งหนึ่งก็คือว่าเมื่อก่อนเราตัดสินใจเองใช่ไหมแต่บัดนี้พอหนึ่งบวกหนึ่งกลายเป็นหนึ่งครอบครัวเนี่ยเราตัดสินใจเองไม่ได้แต่ว่าเราต้องปรึกษากันและกัน และเมื่อปรึกษาเนื่องจากความแตกต่างของผู้หญิงกับผู้ชายแตกต่างกันนะครับบางคนบางคู่ผู้หญิงคิดรวดเร็วมากผู้ชายคิดใจเย็นๆสุขุมสุขุมหรือบางที่บางคู่ก็ตรงกันข้าม ทีนี้พอทั้งสองมามาเป็นครอบครัวเดียวกันเป็นครอบครัวใหม่สร้างครอบครัวใหม่ มันมีปัญหาบางอย่างที่มักจะเกิดขึ้นเสมอก็คือว่าการความเร็วในการตัดสินใจความรอบคอบในการตัดสินใจไม่เท่ากันซึ่งไม่เท่ากันอยู่แล้วเป็นปกติเป็นธรรมดาเพราะว่ามนุษย์ย่อมแตกต่างกันแต่หากอยากจะให้ครอบครัวของเราเป็นครอบครัวที่แข็งแรงเราต้องร่วมรับผิดชอบด้วยกัน สมมุติว่าเพราะเธอตัดสินใจเร็วเกินไปแล้วเกิดปัญหาต้องไม่โทษเธอ ปัญหาเกิดขึ้นเราจะร่วมกันมันไม่ใช่ปัญหาของเธอแต่เป็นปัญหาของเราจะร่วมรับผิดชอบด้วยกันเพราะเขาตัดสินใจช้าเกินไปก็เลยเสียโอกาสนั้นปัญหาเลยเกิดขึ้นก็ไม่ใช่ปัญหาของเขาแต่ว่าเป็นปัญหาของเราเพราะว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกันดังนั้นในความเป็นครอบครัวเดียวกันเราต้องประคับประคองซึ่งกันและกันและร่วมรับผิดชอบซึ่งกันและกัน และอย่างสุดท้าย หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับหนึ่ง สามี ภรรยาบวกกันได้หนึ่งบุคคล พระคัมภีร์บอกไว้ชัดเจนเขาทั้งสองจะเป็นเนื้อเดียวกัน จากนี้ไป บ่าวสาวครับท่านจะเป็นเนื้ออันเดียวกัน ความรักเปลี่ยนจากฉันเป็นเรา ก่อนหน้านี้เราไม่เคยคิดเราใช่ไหมมีอะไรเราก็คิดเองทำเองตัดสินใจเอง สิ่งนั้นเองแต่จากนี้ไป หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับหนึ่ง ความรักเปลี่ยนจากฉันเป็นเราตั้งแต่บัดนี้จนวันตาย ท่านไม่มีฉันอีกต่อไป ทุกอย่างที่ท่านคิดต้องคิดว่าเรา อ้าวนี่ก็เป็นความสุขส่วนตัวของฉันนี่ ถึงกระนั้นอะไรก็ตามที่เราทำหรือไม่ทำจะส่งผลกระทบต่อคู่ครองของเราอย่างแน่นอนดังนั้นวันนี้ไม่ว่าเราจะตัดสินใจทำหรือไม่ทำอะไรหรือจะเป็นอย่างไรก็ตามอย่าเพิ่งคิดแต่ตัวเองเท่านั้นต้องคิดถึงคู่ของเราด้วยเพราะว่าจากนี้ไป เราเป็นหนึ่งเดียวกันเป็นคนคนเดียวกันแล้ว ทุกอย่างไม่มีเรื่องของฉันแต่ทุกอย่างนั้นจะเป็นเรื่องของเรา เป็นเรื่องที่เราจะร่วมกันรับผิดชอบร่วมกันฝ่าฟันร่วมกันเคียงบ่าเคียงไหล ในหนึ่งโครินธ์บทที่เจ็ดข้อที่สี่บอกว่าภรรยาไม่มีอำนาจเหนือร่างกายของตน แต่สามีมีอำนาจเหนือร่างกายของภรรยา จากนี้ไปร่างกายของเจ้าสาว ไม่ใช่ของเจ้าสาวอีกต่อไปแต่เป็นของ เจ้าบ่าว เจ้าสาวไม่มีอำนาจเหนือร่างกายของตนอีกต่อไปแต่พระคัมภีร์บอกว่า เจ้าบ่าวต่างหากสามีต่างหากที่มีอำนาจเหนือร่างกายของภรรยา และพระคัมภีร์ยังกล่าวต่อไปอีกบอกว่าและสามีไม่มีอำนาจเหนือร่างกายของตนแต่ภรรยามีอำนาจเหนือร่างกายของสามี ในทำนองเดียวกัน เจ้าบ่าว ท่านก็ไม่ใช่เจ้าของตัวท่านเองอีกต่อไปแต่ว่าภรรยาต่างหากที่มีอำนาจเหนือร่างกายของท่านดังนั้นเราจะทำอย่างไร เราต้องรักเขารักเธอเหมือนอย่างที่เรารักร่างกายของตัวเราเอง ปกติตื่นเช้าก็จะแปรงฟันใช่ไหมครับ เพราะว่าเราดูแลเอาใจใส่ร่างกายจะล้างหน้าเอาล้างเอาล้างขี้ตาออกเราแต่งตัวจะสวยๆใส่ ใส่น้ำหอมหรือใส่เจลใส่อะไรต่างๆเนี่ยเพราะดูแลตัวเองอย่างดี จากนี้ไปเนี่ย เราต้องดูแลเขาดูแลเธอ อย่างดีเหมือนกับดูแลตัวเราเอง เราต้องเอาใจใส่เขาเราต้องรักเขา ห่วงใยเขา เพราะว่าเขาเป็นดังร่างกายของเรา ทั้งสองเป็นของกันและกัน ด้วยเหตุนี้ ถ้า เจ้าบ่าวครับถ้ารักเจ้าสาวต้องดูแลตัวเองดีๆเพราะอะไรเพราะว่านี่คือของของเจ้าสาวใช่ไหมสามีครับนี่คือของของภรรยาดังนั้นวิธีสำแดงความรักต่อภรรยาก็คืออย่าอย่าให้อย่าให้ลงพุงเยอะเกินไปอย่าอย่าให้ปล่อยเนื้อปล่อยตัวแต่ดูแลตัวเองดูแลตัวเองนั่นเป็นการสำแดงความรักต่อภรรยา ภรรยาครับถ้าอยากจะสำแดงความรักต่อสามีนี่คือร่างกายที่สามีเป็นเจ้าของดังนั้นท่านต้องพัฒนาชีวิตพัฒนาตัวเองพัฒนาการดำเนินชีวิตต่างๆอะไรก็ตามที่เราทำดีพัฒนาตัวเราให้ให้ดีขึ้นจะนำความชื่นใจมาสู่คู่ครองของเราเพราะว่าหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งไม่ใช่สองคนอีกต่อไปแต่เป็นร่างกายอันเดียวกัน ด้วยเหตุนี้เราจึงสมควรสำแดงความรักต่อกันและกันด้วยการปรับปรุงตัวเองแก้ไขนิสัยอะไรต่างๆที่รู้สึกว่าเป็นจุดอ่อนก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขแก้ไม่ค่อยไหวก็บอกเธอช่วยแนะนำฉันหน่อยเธอช่วยอธิษฐานเผื่อฉัน และ อะไรก็ตามที่ทำด้วยความรักจะไม่เป็นภาระเพราะว่าทำด้วยความรักดังนั้นในการที่เรา พัฒนาตัวเราเองแก้ไขจุดบกพร่องนิสัยไม่ดีต่างๆของเราเมื่อก่อนมันแก้ไม่ได้แล้วก็ไม่ค่อยอยากแก้ไม่อยากแก้ความขี้เกียจไม่ไม่อยากแก้ความฉุนเฉียวแต่บัดนี้เพราะฉันรักเธอ ฉันจะยอมเปลี่ยนแปลงตัวฉันเองและอะไรก็ตามที่ทำด้วยความรักมันจะไม่เป็นภาระแล้วนี่คือความงดงามของสามีภรรยา เราใช้ความรักที่เรามีต่อเขาพัฒนาเปลี่ยนแปลงให้เรานิสัยดีขึ้นโอ้ช่างเป็นภาพที่สวยงามงดงามอะไรเช่นนี้ และ เคล็ดลับสำคัญ ของการที่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ในตอนท้ายนี้ผมจะพูดถึงเคล็ดลับนี้ ที่หนึ่งบวกหนึ่ง ได้หนึ่งเป็นบุคคลเดียวกันคือพระเยซูสัญญาดังนี้ในมัทธิวบทที่สิบแปดข้อที่สิบเก้าบอกว่าเราบอกพวกท่านอีกว่าถ้าพวกท่านสองคนจะร่วมใจทูลขอสิ่งใดในโลกนี้ พระบิดาของเราผู้ทรงสถิตในสวรรค์จะทำสิ่งนั้นให้ พี่น้อง christian ครับเมื่อท่านไปร่วมมือกันกับพี่น้อง christian คนอื่นๆจับมือกันร่วมใจกันอธิษฐานจะเป็นพลังมากยิ่งกว่าอธิษฐานคนเดียวเพราะพระเยซูสัญญาถ้าร่วมใจกันจะเป็นพลังมหาศาลแต่ว่า เคล็ดลับสำคัญของสามีภรรยาก็คือว่า ในโลกนี้ ไม่มีใครร่วมใจ กับเราดีเท่ากับภรรยาหรือสามีของเราเพราะอะไรหรือเพราะว่าพระคัมภีร์บอกชัดเจนเขาไม่ได้เป็นสองอีกต่อไปแต่เป็นเนื้ออันเดียวกันดังนั้นเมื่อคนคนเดียวกันร่วมใจกันแน่นอนจะเป็นการร่วมใจที่ดีที่สุด ด้วยเหตุนี้ผมเสนอว่าในครอบครัวใหม่ที่กำลังจะตั้งขึ้นนี้ จัดเวลาเสมอๆที่จะ จับมือกันอธิษฐานอธิษฐานต่อพระเจ้าเพราะว่านี่เป็นสิทธิพิเศษที่พระเยซูสัญญาบอกว่าถ้าสองคนร่วมใจกัน พระองค์จะทำให้ประทานให้ดังนั้นสามีกับภรรยาจับมือกันร่วมใจกันจะได้สิ่งนั้นอย่างแน่นอนและนี่เป็นเคล็ดลับตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาในคู่ครองของผมก็คือว่าเมื่อเราพบกับปัญหาในชีวิตเรื่องสำคัญสำคัญ ปกติเราก็จะมีอธิษฐานกันเป็นระยะระยะแต่พอเจอเรื่องสำคัญสำคัญเบิกสิทธิพิเศษนี้เราจะลูกๆไม่ต้องเกี่ยวข้องเราพ่อแม่ก็เข้าไปแล้วก็ในห้องแล้วก็จับมือกันแล้วก็อธิษฐานร่วมใจกัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอดยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมาพระเจ้าตอบคำอธิษฐานเมื่อ ผมกับภรรยาจับมือกันและร่วมใจเดียวกันพระเยซูไม่เคยโกหกดังนั้นนี่เป็นสิทธิพิเศษและก็นี่เป็นของขวัญวันแต่งงานที่พระเยซูมอบให้ถ้า บ่าวสาวเป็นใจเดียวกันจับมือกันซึ่งเป็นคนคนเดียวกันอยู่แล้วร่วมใจเดียวกันอธิษฐานต่อพระเจ้าพระเจ้าจะประทานสิ่งที่ท่านปรารถนานั้นให้แก่ท่าน ดังนั้นนี่เป็นสิทธิพิเศษอย่าโยนทิ้งไปยึดเอาไว้ให้มั่น เพื่อครอบครัวของเราจะเต็มล้นไปด้วยพระพร สรุปสั้นๆสมการของพระเจ้าหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับหนึ่ง สามีบวกภรรยาได้หนึ่งคู่อุปถัมภ์ สามีบวกภรรยาได้หนึ่งครอบครัวใหม่และสามีบวกภรรยาได้หนึ่งบุคคล จงถนอมความรักที่มีต่อกันนี้เอาไว้ดังแก้วเจรไน ลิ้นไม่ให้ไต่ไหลไม่ให้ตอมดูแลอย่างของมีค่าความรักของเราฉันจะไม่ยอมให้ใครมาทำลายความรักของเราจะไม่ยอมให้เรื่องใดๆมาทำลายความรักของเราเมื่อเราดูแลความรักที่มีต่อกันและกันดังแก้วเจรไนนี้ความรักของเราจะมั่นคง ขอพระเจ้าทรงช่วยเราที่ทั้งสองคนนี้จะยึดมั่นในความรักที่มีต่อกันและความรักที่มีต่อพระเจ้าตลอดไป